ครับสวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะฮะอันนี้อีกหนึ่งตัวนวัตกรรมนะครับชุดเก็บเหล็กขอไข่เหล็กขอไข่มีไว้ทำอะไรเหล็กขอไข่มีไว้ล็อกตัว Water Stop นะฮะที่ใช้ในการเบรกผนังนะครับ ก่อนหน้านี้ ไอตัวเหล็กขอไข่ตัวเนี้ยนะฮะมันอยู่ยังไงอ่ะมันชอบวางอยู่ข้างล่างตามพื้นพอมันวางอยู่ตามพื้นนะฮะมันจะมีเรื่องของ ความสกปรกตามมาคือเราไม่สามารถจะไปปัดกวาดตรงนั้นได้นะฮะมันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยผมจะทำยังไงให้มันอยู่ในเอ่อในร่องในรอยหรือในรูปแบบที่เราสามารถจัดเก็บและจัดการมันได้อย่างแรกเลยที่ผมทำเอาไปห้อย พอเอาไปห้อยเสร็จปุ๊บมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งฮะเดินไปแล้วเฉี่ยวขากางเกงขาดบ้างได้ลงได้เลือดอะไรบ้างมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าในเมื่อยาร์ดเขามีนวัตกรรมคือตัวเอ่อเสียบเหล็กปลอกนะฮะผมก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา นี่ฮะ นี่ชุดเก็บเหล็กขอไข่นี่ฮะชุดเก็บเหล็กขอไข่ ประกอบอะไรบ้าง เศษเหล็ก นะฮะ ในแหลกที่เรามีอยู่เนาะอ่า เก็บใช้งานง่ายนะฮะยกง่ายนะครับประหยัดพื้นที่ประหยัดเวลานะครับ อ่ะเพื่อนๆจะงงกันว่าใช้งานกันยังไงนะฮะมาดูวิธีแรกเลยนะฮะ กดตัวนี้นะฮะ ขอไข่ของเราเวลาใช้ตัว เป็นตัวหยุดของตัว Water Stop นะฮะวางลงไปง่ายๆปึ้ง วางลงไป วางลงไปง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆจะมีห้าสิบตัวมีร้อยตัวมีสองร้อยตัว สามารถ adapt ความยาวได้เลยนะฮะอ่ะพออยู่ในลักษณะแบบนี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยอย่างเงี้ยล็อกยังไงไปยังไงนี่ฮะมานี่เลยครับ เสียบเข้าไปฮะ ได้แล้วฮะอยู่แล้วครับคราวนี้อยู่แล้วตัวนี้ปลายฝั่งนี้ใช้ลวดมัดนะฮะพอใช้ลวดมัดเสร็จปุ๊บเฮ้ย หลุดไหม ไม่หลุดครับเคนยกเบี่ยงได้เลยไม่มีหลุด นะฮะ ไม่หลุดครับ สำคัญกว่านั้นนะฮะง่ายที่สุดคือ สิ่งที่เราหาจับได้ง่ายเลยนะครับ นี่ฮะ ถ้ามีเพื่อนๆอีกหนึ่งคนยกตรงนี้ไปได้เลยฮะยกในที่แคบไม่มีปัญหาครับแข็งแรงเคนยกได้นะครับนี่ฮะนี่คืออีกหนึ่งชุดที่ผมได้คิดขึ้นมา เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดพื้นที่ หยิบใช้ง่ายนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆใช้งานอื่นขอบคุณครับ